อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านคลิปนี้นะคะ เพราะว่านี่คือดวงรายสัปดาห์ประจำวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบสี่ กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ดวงของชาวลัคนาราศีตุล หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ถึง สิบห้า พฤศจิกายน นั่นเองค่ะสัปดาห์นี้นะคะ ผ่อนคลายค่ะ ปัญหาที่มีเริ่มเบาบางลง ไพ่สี่คทาขึ้นค่ะ การงานก้าวหน้ามั่นคงขึ้น ปลายจะมีงานเสริมวิ่งเข้าหานะคะ คิดเปลี่ยนงานย้ายงานทำได้ไม่ยากนะคะ มีคนคอยช่วยเหลือนะ การเงินคอยช่วยเหลือใครไว้นะคะ จะได้รับผลตอบแทนที่ดีกลับมานะคะ เงินทองมั่งคั่ง อบอุ่นใจ มีความมั่นคง ช่วงปลายได้รับจากการเสน่หา ได้มือถือใหม่ รถใหม่ ความรักมีความสุข คนรักพูดจาหวานหู ทำตัวดี คอยเป็นกำลังใจให้ ส่วนคนโสดนะคะ จะได้เจอคนที่อายุน้อยกว่า ทำให้ความรักมีสีสันได้เปิดหูเปิดตามากขึ้นค่ะ ใครนะคะที่สนใจดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์นะคะ ทัก ไอ ดี ด้านล่างมาได้เลยนะ และพิเศษค่ะ ใครที่ทักเข้ามาในเดือนนี้นะคะ อาจารย์จะแจกวอลเปเปอร์เสริมดวง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทฟรีกันไปเลยนะคะ อย่าลืมทักกันเข้ามาเยอะๆนะ สวัสดีค่ะ